สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูอาร์มสอนสังคม วันนี้เรามาทำข้อสอบจริงวิชาเอกสังคม สพฐ 2568 EP ที่ 2 กันครับ ข้อที่ 11 ครับ เขตเศรษฐกิจจำเพาะพื้นที่ทางทะเลที่รัฐชายฝั่งมีสิทธิ์ในการสำรวจและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ จากเส้นฐานวัดความกว้างของทะเลอาณาเขตเท่าใด กไก่ ระยะทาง 12 ไมล์ทะเล ขอไข่ ระยะทาง 24 ไมล์ทะเล คอควาย ระยะทาง 140 ไมล์ทะเล งองู ระยะทาง 200 ไมล์ทะเล ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลยงองู ระยะทาง 200 ไมล์ทะเล ไปกันต่อข้อที่ 12 ครับ หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ประเทศไทย แม้ว่าจะไม่ได้เป็นหนึ่งในประเทศที่เข้าร่วมในสงครามโลกโดยตรง แต่ไทยได้ส่งกองกำลังทหารเข้าร่วมรบกับประเทศใดในสงครามภายใต้การนำของสหประชาชาติ กไก่ เกาหลี ขอไข่ เวียดนาม คอควาย ลาว งองู กัมพูชา ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลย กไก่ เกาหลี ไปกันต่อข้อที่ 13 ครับ สามัญลักษณะหรือไตรลักษณ์เป็นหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนา ซึ่งตรงกับวันสำคัญใด กไก่ วันมาฆบูชา ขอไข่ วันวิสาขบูชา คอควาย วันออกพรรษา งองู วันอาสาฬหบูชา ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลย ขอไข่ วันวิสาขบูชา ไปกันต่อข้อที่ 14 ครับ การปกครองในสมัยพระเจ้าอู่ทอง สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 แห่งกรุงศรีอยุธยา มีการปรับปรุงระบอบการปกครองจากรูปแบบเดิมโดยมีการนำรูปแบบจตุสดมมาใช้ ซึ่งรับอิทธิพลมาจาก กไก่ ขอม ขอไข่ พม่า คอควาย ลาว งองู มาลายู ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลย กไก่ ขอม ไปกันต่อข้อที่ 15 ครับ พายุหมุนเขตร้อนที่ก่อตัวในมหาสมุทรแอตแลนติก และมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออก และเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวแคนาดาคือพายุใด กไก่ พายุทอร์นาโด ขอไข่ พายุเฮอริเคน คอควาย พายุไซโคลน งองู พายุโซนร้อนตามฤดูกาล ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลย ขอไข่ พายุเฮอริเคน ไปกันต่อข้อที่ 16 ครับ ช่องแคบใดตั้งอยู่ระหว่างโอมานและอิหร่าน เชื่อมอ่าวเปอร์เซียกับอ่าวโอมานและทะเลอาหรับ เป็นทางเดินเรือจากอ่าวเปอร์เซียไปยังมหาสมุทรอินเดีย กอไก่ ช่องแคบฮอร์มุช ขอไข่ ช่องแคบยิบรอลตาร์ คอควาย ช่องแคบมาลากา งองู เอเรซุส ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลย กอไก่ ช่องแคบฮอร์มุช ไปกันต่อข้อที่ 17 ครับ กระแสน้ำเย็นเลบราดอร์มาบรรจบกับกระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมที่บริเวณนี้ เกิดขึ้นทางเกาะนิวฟินแลนด์ของประเทศแคนาดาเรียกว่าอะไร กอไก่ แกรนด์แบงก์ ขอไข่ ด็อกเกอร์แบงก์ คอควาย คูลิมแบงก์ งองู กระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำเย็น ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลย กอไก่ แกรนด์แบงก์ ไปกันต่อข้อที่ 18 ครับ การจัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ชำระและจัดพิมพ์พระไตรปิฎกภาษาไทยให้ครบถ้วน ถือเป็นพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยที่สมบูรณ์ที่สุด ตรงกับรัชกาลพระองค์ใด กอไก่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอไข่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คอควาย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว งองู พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลย คอควาย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ไปกันต่อข้อที่ 19 ครับ เส้นทางการค้าและวัฒนธรรมโบราณที่เชื่อมต่อระหว่างตะวันออกและตะวันตก เรียกว่าเส้นทางสายไหม โดยมีจุดเริ่มต้นจากประเทศจีน เดินทางผ่านเอเชียกลางไปยังทะเลเมดิเตอร์เรเนียน บนเส้นทางสายไหมจีนได้มีการค้าขายสินค้าอะไร กอไก่อัญมณี ขอไข่สายไหม คอควาย เครื่องเคลือบดินเผา งองู เครื่องปรุงรส ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลย คอควาย เครื่องเคลือบดินเผา ไปกันต่อข้อที่ 20 ครับ พระสันตะปาปาประมุขสูงสุดของคริสตจักรโรมันคาทอลิก องค์ปัจจุบันพระนามว่า กอไก่ พระโรเบิร์ต ฟรานซิส เพวอส ขอไข่ พระโยเซฟ รัตซิงเงอร์ คอควาย พระฮอร์เค มาริโอ แบโกลิโอ งองู สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลยกไก่ พระโรเบิร์ต ฟรานซิส เพรวอสต์ จบไปแล้วครับสำหรับข้อสอบจริงวิชาเอกสังคม สพฐ.ปี 2568 พบกันใหม่ EP ต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูอาร์มสอนสังคมไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ